สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมอ้น NETA ติวานนท์นะครับ วันนี้ผมจะพาคุณลูกค้าและเพื่อนๆที่ติดตามช่องของเรามาชมโชว์รูมของเรากันนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างที่โชว์รูมเรานะครับผม
ผมรบกวนคุณลูกค้าและเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องไว้ด้วยนะครับ ไปชมกันเลยครับ พื้นที่แรกที่จะมาให้ชมก็จะเป็นพื้นที่โชว์รถ พื้นที่คุยเจรจาการขาย และ บรรยากาศ รอบๆพื้นที่โชว์รถนะครับ ต่อไปก็จะเป็นทางเดินเพื่อนำไปสู่ห้องพักรับรองลูกค้า ห้องพักรับรองลูกค้าของเราก็กว้างขวางสะดวกสบาย มีอาหารว่างให้ทานในระหว่างนั่งรอ service รถกันนะครับ กับแอร์เย็นๆ มีทั้งอาหารคาวและอาหารหวาน ชากาแฟ ให้ลูกค้าที่มาใช้บริการ สามารถเลือกรับประทานได้เลยตามอัธยาศัยนะครับ มีบริการแบบนี้ให้ในวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ พื้นที่นี้จะเป็นส่วนของฝ่าย service ในการรับรองลูกค้าก่อนนำรถเข้าซ่อมนะครับ ลูกค้าก็จะมาเจอกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริการเพื่อแนะนำการเข้า service ภายในศูนย์บริการ ส่วนพื้นที่ห้องนี้จะเป็นพื้นที่สำหรับส่งมอบรถใหม่ให้คุณลูกค้า เพื่อเป็นความขอบคุณแสดงความยินดีกับลูกค้าที่ได้มาซื้อรถกันนะครับ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายนอกรอบโชว์รูมของเรานะครับ จะมีทั้งห้องส่งมอบรถ นะครับ พื้นที่จอดรถ พื้นที่จอดสำหรับรถซ่อมเสร็จนะครับผมก็จะจอดกันอยู่ในที่ร่มแบบนี้นะครับ และเรายังมีบริการพิเศษสำหรับคุณลูกค้าที่นำรถมาเข้าศูนย์ สามารถจอดชาร์จไฟระหว่างรอได้เลยนะครับ ตอนนี้เราจะไปดูอีกจุดหนึ่งสำหรับการ service นะครับผม ก็จะมีพื้นที่ service ที่กว้างสะอาด สะดวกสบาย พร้อมต้อนรับ ให้คุณลูกค้ามาเช็คระยะกันตามระยะ อย่าลืมนะครับ แวะมาเช็คระยะที่เราได้เลยนะครับผมพนักงานทุกคนยินดีต้อนรับ ยินดีให้บริการนะครับผม
เป็นยังไงบ้างครับคุณลูกค้าและเพื่อนๆที่ติดตามช่องวันนี้ที่ผมพามาดูบรรยากาศของโชว์รูมของเรานะครับผม ผมบอกพิกัดนิดนึงแล้วกันนะครับ โชว์รูมเราอยู่ที่ถนนติวานนท์ปทุมธานีนะครับผมตรงข้ามกับตลาดฐานเพชร เส้นมาจากทางนิคมอุตสาหกรรมบางกะดี หรือถ้ามาจากปากเกร็ดก็จะผ่านแยกศรีสมานมานะครับ โชว์รูมเราอยู่ติดถนนใหญ่เลยสังเกตได้ง่ายนะครับผม วันนี้ผมขอฝาก NETA ติวานนท์ปทุมธานีไว้ด้วยนะครับผมและคุณลูกค้ามีปัญหาสอบถามสนใจรถยังไง หรือต้องการ test drive สามารถติดต่อผมได้เลยนะครับ กับอ้น NETA 065-351-6199 ก่อนจากไปฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ